หั่นทั่วหน้าหั่นตั้งแต่เศรษฐกิจโลกหั่นตั้งแต่เศรษฐกิจสหรัฐญี่ปุ่นอินเดีย 70% ของประเทศและเขตเศรษฐกิจทั่วโลกถูกธนาคารโลกหั่นชึบภายในคืนที่ผ่านมาสำหรับการโตของเศรษฐกิจในปีนี้และปีหน้าด้วยนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน หั่นทั่วหน้าหั่นตั้งแต่เศรษฐกิจโลกหั่นตั้งแต่เศรษฐกิจสหรัฐญี่ปุ่นอินเดีย 70% ของประเทศและเขตเศรษฐกิจทั่วโลกถูกธนาคารโลกหั่นชึบภายในคืนที่ผ่านมาสำหรับการโตของเศรษฐกิจในปีนี้และปีหน้าด้วยนะครับท่านผู้ชมครับธนาคารโลกได้ออกรายงานเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจโลกประจำปี 2025 นะครับถ้าใครตามข่าวสารความเคลื่อนไหวธนาคารโลกก็จะรู้ว่าเขาจะออกรายงานเนี่ยเป็นรายครึ่งปีคือมกราครั้งหนึ่งแล้วก็มิถุนายนครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยแหละครับธนาคารโลกประกาศรายงานฉบับนี้ออกมาเป็นฉบับกลางปีนะครับและการประกาศฉบับกลางปีนี้ปรากฏว่าโดยเนื้อหาสาระใหญ่ๆแล้วก็เฉือน การขยายตัวเศรษฐกิจโลกปีนี้ปีหน้าลง2ปีติดต่อกันในภาพรวมของโลกนะฮะเสร็จแล้วพอไปดูไส้ในแต่ละประเทศตกใจเลยครับเพราะ 70% ของประเทศและเขตเศรษฐกิจในโลกใบนี้ทั้งปีนี้ปีหน้าถูกธนาคารโลกนั้นหั่น GDP ลงหมดนะฮะแต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเนี่ยนะครับรวมไปถึงอีก6ภูมิภาคในประเทศพวกประเภทเกิดใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับและการหั่นเศรษฐกิจโลกในครั้งนี้ที่ประกาศออกมาเมื่อคืนเนี่ย เป็นการหั่นตัวเลขเศรษฐกิจโลกเนี่ยถอยหลังกลับไปตั้งแต่ก่อนที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ 47 คือโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 มกราคมเห็นไหมฮะ นี่คือเฉพาะปัจจัยก่อนทรัมป์จะเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับโอ้เป็นความน่ากลัวมากสำหรับภาวะเศรษฐกิจในปีนี้และปีหน้านะฮะและการหั่นตรงนี้มันมีตัวเลขที่น่าสนใจครับคือการหั่นเศรษฐกิจโลกของปีนี้ของธนาคารโลกที่ลงไป 0.4% คือมกราคมเขาก็ยังมองว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้จะโต 2.7 พอมาถึงรายงานเมื่อคืนที่เป็นฉบับกลางปีเนี่ยเหลือ 2.3 ไอ้เจ้าตัวเลข 2.3 ที่เศรษฐกิจโลกปีนี้จะโตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ามันเป็นสถิติที่ฟังแล้วหดหู่มากเลยแต่ก็ต้องฟังนะฮะจะเป็นการขยายตัวเศรษฐกิจโลกในปีนี้เนี่ย ที่ถือว่าเลวร้ายและอ่อนแอที่สุดในรอบ 17 ปีหรือนับตั้งแต่ปี 2008 ก็แสดงว่าเป็นการขยายตัวเศรษฐกิจโลกนับตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจสถาบันการเงินล่มสลายในอเมริกาจนกลายเป็นวิกฤตสถาบันการเงินลุกลามไปทั่วโลกเมื่อปี 2008 ที่ผ่านมา ถ้าว่าเศรษฐกิจไทยโทษนะเศรษฐกิจโลกปีนี้ขยายตัวอ่อนแอเบาบางที่สุดในรอบ 17 ปีไม่พอนะครับว่าการโตเพียงแค่ 2.3% เนี่ยนะฮะตอนนี้เราอยู่ปีอะไร 2025 เพราะฉะนั้นธนาคารโลกบอกว่าพอถึงปี 2027 อีกเวลาประมาณปีครึ่งเนี่ยนะฮะเศรษฐกิจโลกจะโตเฉลี่ยแค่ 2.5% ฮะ ไม่ผิดครับ ต่อให้ปี 2027 อีกปีครึ่งข้างหน้าเศรษฐกิจโลกก็จะโตเฉลี่ยแค่ 2.5% และไอ้เจ้าตัวเลขนี้แหละครับเป็นสถิติของการขยายตัวเศรษฐกิจโลกที่ย่ำแย่และเปราะบางอ่อนแอที่สุดไม่ว่าจะเป็นยุคทศวรรษไหนก็แล้วแต่ตั้งปี 1960 เป็นต้นมาหรือในรอบ 65 ปีเศรษฐกิจโลกไม่เคยอ่อนแอขนาดนี้เลยเมื่อถึงปี 2027 ฟังแล้วเป็นไงฮะ ฟังแล้วมันรู้สึกมันหูอื้อไปเลยนะฮะแต่มันก็ต้องฟังนะฮะดังนั้นเหตุผลที่มีการปรับลดตัวการขยายตัวเศรษฐกิจโลกลงมาต่ำอย่างขณะนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสัญญาณหนึ่งที่พูดได้ชัดเจนครับว่านี่เป็นการประเมินปัจจัยก่อนที่ทรัมป์จะเข้ามาแสดงว่าการลากยาวของการขยายตัวที่อ่อนแอของเศรษฐกิจโลกซึ่งเป็นผลกระทบตั้งแต่โควิด -19 เรื่อยมาเนี่ยนะครับมันยังเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ดึงเศรษฐกิจโลกลงต่อเนื่องพอมาถึงปัจจัยที่2เนี่ยกลายเป็นเรื่องหลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งก็ใช้มาตรการทั้งเรื่องภาษีทั้งเรื่องการค้าเรื่องภาษีก็ชัดเจนกันนะครับประกาศแต่ละชุดแต่ละล็อตของมาตรการภาษีนั้นชนิดว่าเต็มเต็มหนักๆส่วนมาตรการกีดกันทางการค้าก็เกิดขึ้นชัดเจนครับแม้ว่าจะแฝงไปด้วยเรื่องของภาษีและการโต้ตอบในรูปแบบการค้าที่ไม่ใช่ภาษีก็ตามนะครับดังนั้นสิ่งที่ธนาคารโลกปรับลดลงไปนี่นะฮะก็เลยมีการพูดซะด้วยซ้ำไปนะครับเนี่ยธนาคารโลกบอกด้วยนะครับในรายงานเมื่อคืนบอกว่าไอ้การขึ้นภาษีทุกๆ 10% ต่อยอดจากอัตราภาษีที่เก็บพื้นฐาน 10% ในปัจจุบันของโดนัลด์ทรัมป์ และบนเงื่อนไขที่ว่าต่างประเทศก็ตอบโต้กับอเมริกาด้วยการขึ้นในสัดส่วนเท่ากันคือ 10% เนี่ยนะครับจะทำให้ เศรษฐกิจโลกหายไปอีก 0.5% จากที่ประเมินตัวเลขเมื่อคืนโอ้โห น่ากลัวหมดเลยนะครับน่ากลัวมากๆเลยนะฮะแล้วนอกจากนี้ปัจจัยที่2ก็คือความตึงเครียดด้านการค้าก็จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะธนาคารโลกบอกให้จับตามองก็ว่าพอพ้นกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะฮะเศรษฐกิจโลกถ้าหากว่าเป็นไปตามที่ได้ประเมินอย่างนี้ไว้จะเกิดภาวะที่เรียกว่าสะดุดหยุดนิ่งในช่วงที่หลังครึ่งหลังของปีนี้เลยนะครับเสร็จแล้วมันจะตามมาด้วยอะไรฮะเมื่อเศรษฐกิจมันนิ่งครึ่งหลังของปีนี้หมายถึงทั่วโลกเนี่ยนะฮะความเชื่อมั่นก็จะลดน้อยถอยลงความมั่นอกมั่นใจก็จะเบาบางลงจนถึงขั้นอาจจะเป็นการล่มสลายของความเชื่อมั่นในวงกว้างเลยก็อาจเป็นไปได้นะครับในขณะเดียวกันก็จะตามมาด้วยความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นสูงมากในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะฮะสิ่งสำคัญต่อไปก็จะไปกระทบถึงอะไรครับ Money Market Financial Market หรือตลาดการเงินของโลกก็จะเกิดความปั่นป่วนตามมานะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ธนาคารโลกยังยืนยันนะครับขณะว่ามีปัจจัยตัวเลขแย่ๆอย่างเงี้ยธนาคารโลกบอกว่าโอกาสที่เศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะถดถอยตอนนี้มีน้อยกว่า 10% ก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองนะครับว่าสิ่งที่ตอนนี้ธนาคารโลกมองว่าจะไม่เกิดภาวะถดถอยซึ่งมีโอกาสเพียงต่ำกว่า 10% นั้นจะใช่หรือไม่ใช่แต่พอตัวเลขที่เป่าไปเมื่อสักครู่นี้ครับท่านผู้ชมก็จะเห็นเลยนะครับว่าหลายคนถึงถามเขาว่าเศรษฐกิจจะฟื้นอีกกี่ปี เรื่องนี้ตอบยากมากๆแต่ถ้าเห็นสัญญาณของธนาคารโลกบอกอย่างนี้คือชัดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นปีนี้ก็ถูกเฉือนตัวเลข GDP ไม่ว่าเป็นปีหน้าก็ถูกเฉือน GDP แล้วถามจนถึงปี 2027 คืออีกปีครึ่งก็จะเป็นการขยายตัวที่ต่ำที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในยุคทศวรรษไหนก็แล้วแต่ตั้งแต่ 1960 จนถึงปี 2027 คือในรอบ 65 ปีที่เราจะขยายตัวเบาบางปริ่มปริ่มบางๆอย่างนี้นั่นนะครับแน่นอนก็จะทำให้เกิดอะไรฮะการลดการลงทุนการชะลอการลงทุนการไม่กล้าลงทุนหรือถ้าจะลงทุนก็จะลงทุนแบบบางพร้อมกับความระมัดระวังพร้อมที่จะยกเลิกทุกโครงการกันแบบเฉพาะหน้าได้ทันทีนะครับดังนั้นเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับสำหรับใครที่จะวางแผนเรื่องของเศรษฐกิจในอนาคตหรือการทำธุรกิจหรือแม้แต่งานที่ตอนนี้เรากำลังทำกันอยู่นี่นะครับงั้นถามท่านผู้ชมไปนะฮะว่า ธนาคารโลกเนี่ยเขาหดเป้า GDP เศรษฐกิจประเทศไทย 2 ปีซ้อนต่ำ 2% 2 ปีเลยคือปีนี้กับปีหน้า ถามท่านผู้ชมครับว่าเศรษฐกิจไทยจะโตต่ำ 2% ถึง 2 ปีติดต่อกันเนี่ยถ้าถามท่านผู้ชมว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อนะฮะถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อนะครับ